เกิดขึ้นแล้วฟ้าจะมืดเจ็ดวันติดกัน น้ำจะท่วมทั้งประเทศ เปิดคำทำนายฟ้ามืดเจ็ดวันติดกัน น้ำท่วมเกือบหมด ท่านเตือนไว้ ตามคำทำนายบอกไว้ ว่าคลื่นยักษ์จะมาถึงชลบุรีบ้านเรา ชลบุรีน้ำท่วมภูเขา ท่วมไปถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรม ชลบุรี วัดทุ่งนี้เรานั่งพื้นน้ำเปียกหัวเรือเลย และน้ำก็ไปสุดที่นครสวรรค์ เราบวชมานานเชื่อเราสิ แล้วเราก็เกิดในสงครามพระ สงครามพระลุกเป็นไฟทุกหย่อมหญ้า เชื่อไหมว่าสงครามพระจะเกิดเราทำกรรมฐานมานาน ท่านบอกว่ามันเป็นกรรมของคนบ้านเรา สนอง ต้องเตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดีนะเตรียมรถไว้ให้ดีอย่าได้ขาด อย่าใช้รถเก่านะ น้ำจะท่วมกรุงเทพเนี่ยแหละ ฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืนติดต่อกัน ฟ้าจะมืดมน แทบจะไม่มีแสงอาทิตย์ แสงตะวัน แล้วไฟก็ดับ ไม่ขนาดนั้น เงินไม่มีค่า ไม่มีความหมายใดๆ ท่านบอกเราหลวงพ่อสนองบอกเราอีกครั้งหนึ่งที่วัดว่าฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน น้ำท่วมมาถึงชลบุรี โกยเลยนะไปที่นู่นเลย สระบุรีไปเขาใหญ่ แล้วเราจะรอดไปบอกคนอื่นด้วยล่ะ น้ำท่วมภาคใต้เกิดแล้ว คือสึนามินั่นเองทำนายไว้ตรงเกิดขึ้นแล้ว ย้อนไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นวันที่อากาศแจ่มใสตลอดชายฝั่งทะเลอันดามันของประเทศไทย ทะเลเรียบสงบ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ ที่เดินทางมาพักผ่อนบนชายหาดที่สวยงามริมชายฝั่งทะเลอันดามันของไทย ไม่ว่าจะเป็นที่หาดในจังหวัดภูเก็ต เกาะพีพีดอน อ่าวนางทะเลน้ำใส แห่งจังหวัดกระบี่ เขาหลักแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดพังงา ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก นอกจากนี้ยังมีนักท่องเที่ยวที่ไปยังเกาะต่างๆที่สวยงามอีกจำนวนมาก เช้าวันนั้น สถานีโทรทัศน์ทุกช่องจะมีการรายงานข่าว ถึงข่าวการเกิดแผ่นดินไหวในทะเล เหนือเกาะสุมาตรา มีความรุนแรงมากถึง แปดจุดเก้า ริกเตอร์ แต่เมื่อเวลาแปดนาฬิกา ซึ่งแรงสั่นสะเทือน สามารถรับรู้ได้ถึงจังหวัดภูเก็ต และในอีกหลายจังหวัดชายฝั่งทะเลอันดามันของไทย แต่ก็ไม่มีใครนึกถึงว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมา คือสึนามิ คงเป็นเพราะ มันไม่เคยมีการบันทึกในประวัติศาสตร์โลกมาก่อนเลยว่า เคยเกิดในมหาสมุทรอินเดีย และซึ่งที่ผ่านมาเท่าที่มีการบันทึกในประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ มักจะเกิดในมหาสมุทรแปซิฟิก เหตุการณ์ที่สอง ศึกพระสงฆ์ทะเลาะกันวุ่นวาย เกิดแล้วในปัจจุบัน ทำนายไว้ตรง เกิดขึ้นแล้วจริงๆ และสาม น้ำท่วมกรุงเทพคลื่นยักษ์ มาถึงชลบุรี ท่วมภูเขามาเลยท่วมตึกสี่ชั้น คนจะจากไปมากมาย อันนี้ก็รอการพิสูจน์ต่อไป ท่านบอกเราหลวงพ่อสนอง ที่วัดอีกครั้ง เวลาฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ถ้าน้ำท่วมมาถึงชลบุรีโกยเลยนะ ไปโน้นเลยสระบุรี ไปเขาใหญ่เลยนะจะรอด เราจะโกยไปทำไมคนเดียวล่ะ คลื่นยักษ์มาถึงชลบุรีท่วมภูเขามาเลย ท่วมไปถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรมนะ วัดทุ่งนี่เรานั่งพื้นน้ำเปียกหัวเรือเลยนะ น้ำไปสุดนครสวรรค์ เราบวชมานานเชื่อเราสิ แล้วก็จะเกิดสงครามพระ สงครามพระไฟจะลุก ทุกหย่อมหญ้า สงครามพระจะเกิดเชื่อเราไหม เราทำกรรมฐานมานาน ท่านบอกว่ามันเป็นกรรมของคนไทย สมัยที่หลวงพ่อสนองกตปุญโญ ท่านยังอยู่ ท่านก็ยังย้ำคำของหลวงปู่สังวาลไว้ดังนี้ว่า เหลืออีกสองอย่างที่ยังไม่จริง ยังไม่ถึง ศึกพระกับน้ำท่วมกรุงเทพ คนจะจากไปกันเยอะ หายมากกว่าคราวนี้ ท่านไม่บอกปี ท่านเตือน บอกให้ระวังตัว เตือนเราว่า ให้ดูฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ฟ้ามืดไฟจะดับหมด สงสัยจะมีพายุอย่างแรง ไฟฟ้าสงสัยจะดับหมด หลวงปู่สังวาลพูดให้ฟัง ว่าสนอง ไม่ช้าพวกเราก็ไปแล้ว แต่โลกนี้จะเดือดร้อน แต่ถ้าเราอยู่ถึง ก็จะเห็นภัยสามอย่าง น้ำจะท่วมภาคใต้ ฝั่งตะวันตกไปกันเยอะ เป็นครั้งที่หนึ่ง แต่ก็จากไปไม่มากเท่าน้ำกรุงเทพ กรุงเทพนี่น้ำท่วมมากๆ ท่วมตึกสี่ชั้นเลย สนอง เตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดีนะ เตรียมรถให้ดี อย่าใช้รถเก่า ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพเนี่ย ฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ฟ้าจะมืดหมด ไม่มีแสงอาทิตย์แสงตะวัน แล้วไฟดับหมด เงินไม่มีค่า เงินไม่มีความหมาย เอาข้าวตากไว้ดีกว่า ตอนเจ็ดวันเจ็ดคืน คำเตือนภัยที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่สอบความจริงเข้ามาทุกที จากคำทำนายของหลวงปู่สังวาล ที่เคยทำนายไว้ ท่านได้สนทนากับหลวงพ่อสนองกตะปุญโญ ว่าจะเกิดภัยพิบัติต่อประเทศของเรา ซึ่งเป็นคำทำนายที่หลายคน ไม่อยากให้เกิดขึ้น และก็คงไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นเช่นกัน หรือเกิดเหตุการณ์ตามคำทำนายไว้ ซึ่งทางหลวงปู่สังวาลได้ทำนายไว้ว่า สัญญาณเตือนภัย ก่อนที่ภัยพิบัติใหญ่จะมา เราจะเห็นพระสงฆ์ทะเลาะกันวุ่นวายไปหมด จากนั้น จะเกิดน้ำท่วมใหญ่ คนหายไปเป็นเบือที่ภาคใต้ แต่ไม่เท่ากรุงเทพ เพราะฉะนั้น จากนั้นไม่นาน จะมีคลื่นยักษ์ซัดมาจากฝั่งตะวันออก มาทีเดียวน้ำจะท่วมเสาไฟฟ้า และวันนี้ค่ะ เมื่อพระทะเลาะกันใหญ่โต ไม่เรียกว่าอาเพศ แล้วจะเรียกว่าอะไร ก็ลองฟังคำทำนายดูดีไหม คนโบราณค่ะ มักสังเกตสิ่งบอกเหตุ จากสิ่งแวดล้อมในธรรมชาติ ที่เราเป็นส่วนหนึ่งอยู่ในนั้น หรือจากพฤติกรรมของสัตว์ในธรรมชาติ เช่นมดดำ ขนไข่ ย้ายรัง กับกรณีของศูนย์รวมจริยธรรมสังคม คือความเชื่อทางศาสนาที่ผ่านการกรองมาเป็นอย่างดีแล้ว สถาปนาตั้งมั่นมาเป็นเวลานาน ค่อยๆถูกฝ่าฝืน ถูกตีความอย่างเลี่ยงบาลี จนถึงที่สุดแล้วถูกก้าวล่วง ย่อมมีการสั่งสมการทำให้ผิดเพี้ยน มาเป็นเวลานาน จนถึงที่สุดที่เริ่มส่งผล และวันนี้ค่ะ ลองมาฟังเรื่องนี้ดู ก็จะพบว่า อยากจะเอามาแบ่งปัน การใช้วิจารณญาณเป็นเรื่องเฉพาะตัวของแต่ละท่านค่ะ หลวงพ่อสังวาลเขมโก อดีตเจ้าอาวาสวัดทุ่งสามัคคีธรรม ตำบลหนองผักนาค อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี ที่ท่านเคยถูกโจทก์ร้องทางการ และองค์กรปกครองสงฆ์ กรณีที่ท่านเก็บสรีระของโยมมารดาท่านที่เสียชีวิตแล้ว มาใช้อสุภกรรมฐาน เมื่อหลายปีก่อน นึกแล้วน่าใจหายลองฟังดู เผยคำพยากรณ์ของหลวงปู่สังวาลเขมโก ท่านได้สนทนากับหลวงพ่อสนองกตปุญโญไว้ว่า สัญญาณเตือนภัย ก่อนที่ภัยพิบัติใหญ่จะมา คือเราจะเห็นพระสงฆ์ทะเลาะกันวุ่นวายไปหมด จากนั้นจะเกิดน้ำท่วมใหญ่ คนตายเป็นเบื่อที่ภาคใต้ แต่ไม่เท่ากรุงเทพ เพราะจากนั้นไม่นาน จะมีคลื่นยักษ์ซัดมาจากฝั่งตะวันออก มาทีเดียวน้ำจะท่วมเสาไฟฟ้าเลย สมัยที่หลวงพ่อสนองกตปุญโญ ท่านยังอยู่ ท่านก็ยังย้ำ คำของหลวงปู่สังวาลไว้ดังนี้ค่ะว่า เหลืออีกสองอย่างที่ยังไม่จริง ยังไม่ถึง ศึกพระกับน้ำท่วมกรุงเทพ คนจะตายกันเยอะ ตายมากกว่าคราวนี้ ท่านไม่บอกปี ท่านเตือนบอกให้ระวังตัว เตือนเราว่า ให้ดูฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืนฟ้ามืด ไฟจะดับหมด สงสัยจะมีพายุอย่างแรง ไฟฟ้าสงสัยจะดับหมด หลวงปู่สังวาลพูดให้ฟังว่า สนอง ไม่ช้าพวกเราก็ตายแล้ว แต่โลกนี้จะเดือดร้อน แต่ถ้าเราอยู่ถึงก็จะเห็นภัยสามอย่าง น้ำจะท่วมภาคใต้ ฝั่งตะวันตกตายกันเยอะ เป็นครั้งที่หนึ่ง แต่ก็ตายไม่มากเท่าน้ำท่วมกรุงเทพ กรุงเทพนี้น้ำท่วมมาก ท่วมถึงตึกสี่ชั้นเลย สนอง เตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดีนะ เตรียมรถไว้ให้ดี อย่าใช้รถเก่า ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพเนี่ย ฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ฟ้าจะมืดหมด ไม่มีแสงอาทิตย์ แสงตะวัน แล้วไฟดับหมด เงินไม่มีค่า เงินไม่มีความหมาย เอาข้าวตากไว้ดีกว่า ตอนเจ็ดวันเจ็ดคืน ท่านบอกเราหลวงพ่อสนอง ที่วัดอีกครั้งหนึ่งว่า เวลาฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ถ้าน้ำท่วมมาถึงชลบุรีโกยเลยนะ ไปโน้นเลยสระบุรี เขาใหญ่เลยจะไม่ตาย เราจะโกยไปทำไมคนเดียวล่ะ คลื่นยักษ์มาถึง ชลบุรีท่วมภูเขามาเลย ท่วมไปถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรมนะ วัดทุ่งนี่เรานั่งพื้นน้ำเปียกหัวเรือเลยนะ น้ำไปสุดนครสวรรค์เราบวชมานานเชื่อเราสิ แล้วก็จะเกิดสงครามพระ สงครามพระ ไฟจะลุกทุกหย่อมหญ้า สงครามพระจะเกิด เชื่อเราไหม เราทำกรรมฐานมานาน ก็ยังไม่เห็นเชื่อก็ไม่ได้ จะไม่เชื่อก็ไม่ได้ นั่งเฉยไว้ก่อน ท่านบอกว่ามันเป็นกรรมของคนไทย